เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกไว้ใช้งานกันอีกแล้วนะครับ คันนี้ สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ Toyota สามห่วงทนหายห่วงนะครับ เอาไปวิ่งใช้งานกันแดดกันฝนได้สบายครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ครับ ราคานี้ สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลย ตามรูปนะครับ มีสเกิร์ตล่างรอบคันนะครับ มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยครับหล่อๆ ไฟท้ายแต่งครับ นี่ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถถูกๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆครับ คันนี้ สองหมื่นสี่พัน บาทครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบาะเป็นเบาะผ้าครับ ไม่ขาดเกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้าด้วย ราคานี้คุ้มๆครับ ห้องเครื่องห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เบาะสภาพดีไม่ขาดครับ แอร์เย็นนะครับ เย็นแต่เย็นน้อยครับ ก็ไปเติมน้ำยาหน่อยนะครับ ภาษี หกสาม แต่เล่มเอกสารชุดโอนครบ ไปต่อตอนโอนได้ครับ พิกัดดูรถอยู่สระบุรี สนใจก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ